สวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิว นี่ค่ะเป็นของเล่นปั้นดินน้ำมันนะคะ เราแปะเข้าไปนะคะทำเป็นกรอบรูปค่ะ นี่ของไทยด้วยนะคะ Made in Thailand สวยมากเลย อันนี้เป็นรูปเครื่องบินนะคะ เขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะเป็นแบบแมวเหมียวค่ะ แบบที่ 2 รูปผีเสื้อค่ะ แบบที่ 3 รูปดวงดาวกับพระจันทร์นะคะ แบบที่ 4 เป็นฟักทองฮาโลวีนค่ะ แล้วก็แบบที่ 5 คือเครื่องบินของเรานั่นเองนะคะ และแบบสุดท้ายรถแข่งค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีเป็นวิธีทำอยู่ข้างหลังนะคะ เรามาแกะดูอุปกรณ์ข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ แล้วก็มีดินน้ำมันเยอะมากเลย ก่อนที่จะทำนะคะเราต้องหาอะไรมาปูพื้นไว้ก่อนนะคะ จะได้พื้นจะได้ไม่มันนะคะ เราต้องเอาพลาสติกนี้ออกมานะคะ ข้างหลังก็เหมือนเป็นมีอะไรสักอย่างที่ตั้งหรือที่แปะกาวนี่แหละค่ะ นี่นะคะเราจะมากดดินน้ำมันใส่ในเจ้าพลาสติกอันนี้นะคะ โดยที่ดูสีจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ สีส้มก็คือตรงจมูกที่มันเป็นสีแดงนะคะ แต่มันไม่มีสีแดงก็ใช้เป็นสีส้มแทนนะคะ ก็กดอากาศเข้าไปในเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ดูสิโอ้ ออกมามันจะเงาๆด้วยนะคะเนี่ยเพราะพลาสติก สีเหลืองนี่ใช้ตีดเลย สีสวยมากเลยของยี่ห้อนี้ ต่อไปนะคะเป็นหน้าต่างค่ะสีฟ้าค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะเป็นกรอบรูปนะคะ รูปเครื่องบินของเฟิร์นค่ะ ที่ทำจากดินน้ำมัน สวยมากเลย ตั้งโชว์ได้ด้วย ลายที่เฟิร์นชอบนะคะเฟิร์นชอบลายเครื่องบินกับลายรถแข่งค่ะ สวยดี นี่นะคะ แล้วก็ดูดินน้ำมันที่เหลือดิคะโอ้โห เยอะมาก เอาไว้ปั้นเล่นต่อได้นะคะ นี่ข้างหลังก็เป็นที่ตั้งนะคะกรอบรูปสวยมากเลยน่ารักสุดๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Facebook Pink Fairy TV และกดติดตาม Instagram Pink Fairy TV ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะคะ